เป็นได เบิ่งดู
ปลาน้อย
ปลาน้อยสิหลายอยู่ดอก ปลาน้อยสิหลายอยู่ดอก อุ้ย ปลาน้อย อุ้ย ปลาบู่แล้วจอมเขามากินกุ้ง ปลาหยัง
ปลามางเต็มอะเนี่ย
ปลามางบ่ อุ้ย ใส่เบ็ดนี่ร้อย พบพ้อกันเช้ามื้อนี้นะครับ พอดีช่วงนี้ยังดีแน่ แต่ว่าพายุเริ่มห่างๆ ไปแล้ว คือสิผ่านไปแล้วมื้อนี้ เป็นตาถืกขนาดเนาะ มันนอกโพดบ่ เออ มันแม่นอยู่หม่องนี่ ขึ้นไปใส่พุ้น ท่าพ่อใหญ่สิทธิ์พุ้นลองเบิ่ง โอ้ ปลาบ่ขึ้นฮอดพุ้น เอาหม่องนี่ติ ใส่หม่องเฮาใส่ลอบหลังสุดท้ายนะ ไอ้หันมันย่างง่ายแน่
หม่องแป้น
ตัวสำคัญคือมันอยู่นอก ปลามันอยู่ใน ปลามัน เพราะว่ายามน้ำแล่นๆ สิ ปลามันอยู่รอบฝั่ง เดี๋ยวๆ จังได๋เนาะ เดี๋ยวๆ เอาขามมาพี้ติ เพราะว่าทางลุ่มมัน เฮาย่างใส่ได้นะ ตัวใหญ่มันก็เข้าจูฝั่งคือกันแหละ ยามน้ำขึ้นๆ แบบนี้ ยังมิดอยู่ ปกติบ่เคยพลาดเด้ ใส่บ่ถืกหม่องก็บ่ถืกเนาะ สุดแล้วบ่
ยัง
ลอบกุ้งพ่อใหญ่ต้อย
นี่แหละ ต้มไข่หนึ่ง
เฮ้ย โหดกะเหลือ อ้าว ยังมาขึ้นไวคักแน่ คือว่าละ ตามธรรมชาติของมันเนาะ ฮอดหน้าน้ำโขงก็คือน้ำโขงขึ้น ผู้ใดอยู่ใกล้นี่ก็ใส่ความระมัดระวังเอา โอ้ ดอนกลางน้ำเหลือแต่กกกุ่มต้นเดียว นี่เข้าไปได้บ่ล่ะ โอ้ย เสียหายเลย จักด่าง
ด่างเดียว
ด่างเดียว บ่ผ่านว่ะ ดึงลากเข้ามาได้บ่ กกหลักมันอยู่ไสล่ะ โอ้ย ปกติยังถืกดี ที่บ่ถืกย้อนหยัง ย้อนใส่ น้ำมันขึ้นสูงแล้วมองมันอยู่นอก เบิ่งลอบลาวเด้อ เบิ่งลอบลาวเด้อ เดี๋ยวมัน อันนั้นลอบลาว เอาขามา นี่ หม่องเคยถืก คิดว่ามันสิคือคิด บ่คือคิดเนาะ โอ้ย กบ ยามลอบกุ้งพี่น้อง เบิ่ง <coughs> น้ำขึ้นเร็วหลายๆ ก็อยากท่วม รีบเบิด เอาเบิ่ง น้ำไหลดีอยู่หม่องนี้ เพราะว่าน้ำขึ้นมาฮอดแล้วเด้ เป็นได เบิ่งดู
คือปลาน้อย
ปลาน้อยสิหลายอยู่ดอก ปลาน้อยสิหลายดอก โอ้ย ปลาน้อย โอ้ย ปลาบู่เลยจอมเขามากินกุ้ง ปลาหยัง
ปลาม้างเต็มอะเนี่ย
ปลาม้างบ่ โอ้ย ใส่เบ็ดนี่ร้อย โอ้ ใส่ละอันก็สิถืกดีบ่จักเนาะ หลักมันแน่นเด้ตัวนี้ ใส่ไว้กลางเว็นก็สิถืกบ่จักหน่อย ใส่มาดู มาดู
ตัวใหญ่ ปลาม้างบักหลาย
ใช่ โอ้ย มีแต่ปลาน้อย กุ้งมันบ่ปานใด
กุ้งบ่มี ปลาบู่เขามากินหมด
ปลาบู่เลยมันกินเบิด เบิดนำปลาบู่ เฮ็ดได้ปะ เฮ็ดแน่นอน พี่ ปลายังเล่นอยู่ พายเข้าไปก่อน เทแล้วใส่ไป เทแล้วใส่ไปคืนโลด
เท
สิเทใส่คุและ คุก็สิเอาใส่เนี่ย ฮะ
เอาเฮ็ดมันสิหลายอยู่
เอาจั่งใด เอาแกะออกก่อนติ แกะก่อน เอาเด้อ ถืก นี่จบเจือพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ใส่ลอบกุ้งก็พอได้อยู่มื้อนี้ กุ้งมันได้บ่หลายเท่าปลาซ้ำไปมา โอ้ย โอ้ แมงไม้แมงไหล เบิ่ง ลอบมื้อนี้สิเป็นจั่งใด ลองดู ใส่บ่ได้ใส่นอกนี่ ใส่ตื้นๆ นี่ เป็นได มีแต่ขี้ตม โอ้ย สายมันสั้นโพดน้อย นี่สายอยู่ในกกอันนี้ มันตื้นโพด บ่ถืกเนาะ เอาเบิ่งหลังลุ่มมาเนี่ย เอาเบิ่ง ลอบหลังสุดท้าย ลอบสี่หลังเหลืออยู่สามหลังบาดนี้ แล้วแต่มื้อมันพี่น้อง มื้อนี้บ่เห็นสองหลังเทิง เอาเบิ่งหลังที่สามนี่เบิ่ง สิมีลุ้นกันอยู่บ่ น้องหนึ่ง มันลงมาฮอดพื้นบ่วะ ไหลดีอยู่ ไป ขึ้นเมือบาดนี้ ฮะ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่หมานมื้อนี้ แล้วแต่มื้อคือกันเด้อ มื้อหมาน มื้อบ่หมาน มื้อนี้บ่หมาน ไป ขึ้นเมือก่อนครับบาดนี้ สวัสดีครับ